พี่แฟน
พี่ได้มาดี
โอ้ยตกใจอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ดาวถ่ายตรงนี้แหละแล้วเรา
ถ่ายกันอดิมากันยังไงอ่ะ
พี่แหม่ม
คิดถึงมากเลย
มาถ่ายรูปกันก่อน
เร็วเร็ว
เดี๋ยวจะ
อุ้ยวันนี้มาเต็มมากอ่ะ
คิดถึงอ่ะแล้วสั่งของเราได้
นะ
หวานตื่นตี 4แน่เลย
แรงอุ้ยแรงเงามาแล้วว่ะ
เอางั้นดูแรงเงา
ไม่เอาไม่ดู
ไม่
พี่แม็กเข้าไปเร็ว
โชเฟอร์
เฮ้ยเก็บช็อตให้ด้วย
หวานเดี๋ยวนี้
เก็บช็อตได้ไหมเนี่ย
หายไปไหนอ่ะหวานไปว่างอะไรเขาใช่ป่ะ
ไม่รู้
ทำไมอ่ะมันต้องมีอะไรกันแน่
ไม่มี
ใครอ่ะ
พี่นุ้ยเข้าไปเร็ว
นี่มากันสี่ห้าคนรถคันเดียว
ใช่ครับ
โคราชที่รัก
ขอบคุณนะ จะได้ช่วยๆกันดู
อุ้ยตายแล้วเจนนี่เจนนี่
เจนนี่ไม่ส่งนะ
มูตามมั้งเหอะ
หนึ่งสอง อืม